ใครกำลังวางแผนมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้หาพิกัดร้าน art toy คลิปนี้มาดูกันเลย EP นี้เรามาแถบ Starbucks Reserve แถบนี้ก็มีร้านของเล่นอยู่ 4 ร้านที่น่าสนใจ เริ่มต้นก็ให้นั่งรถไฟใต้ดินมาที่หนานจิง West Station ส่วนของเรานั่งสาย 2 มาจาก People Square พอถึงหนานจิง West ให้ออกประตู 3 พอออกมาด้านนอกเลี้ยวขวาก็จะเจอร้าน Hot Toy ร้านนี้จะเน้น figure แนว Marvel Star Wars ส่วนที่เป็น Art Toy ก็จะมีโซนดิสนีย์ อันนี้เป็นสติดคอใหม่น่ารักมากใครสายแนวนี้มีเสียเงินแน่ๆ ส่วนที่ต่อไปให้เราข้ามทางม้าลายมาที่สตาร์บัคห้างจะอยู่ข้างๆ เข้ามาที่ชั้นหนึ่งก็จะเจอ shop ของจอห์นมิเชลก่อน ร้านนี้ก็จะเป็นผลงานศิลปินของจอห์นมิเชล ซึ่งเขาเคย collab กับ Pop Mart ด้วยนะ มีทั้ง Skullpanda มีทั้ง Dimoo และก็ Molly Space ส่วนร้านนี้เขาก็จะขายพวกกระเป๋าพวกเสื้อ แล้วก็เคส iPhone ที่เป็นสไตล์ของจอห์นมิเชล บอกเลยว่าโคตร cool ถัดมาร้านต่อไปเราจะพาไป Pop Mart ให้ลงมาชั้น B1 เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอน้อง Dimoo ตัวใหญ่ cute สุดๆ ของด้านในก็มีกล่องจุ่ม แล้วก็มีกระเป๋าที่เป็นของเซี่ยงไฮ้ร้านนี้มีตาบู 58 เซนด้วยนะ น่ารักสุดๆ จะจกพุงก็ได้จะจิกแก้มก็น่ารัก ถ้าใครจะขนน้องตัวนี้กลับในเตรียมคิดดีๆ เลยกล่องใหญ่โคตรๆต่อมาอีกร้านหนึ่งให้เราลงไปอีกหนึ่งชั้น จะเป็นทางเชื่อมไปรถไฟฟ้าใต้ดิน ระหว่างทางก็ยังมี Pop Mart Robo Shop พอเดินผ่านไปอีกก็จะเจอร้าน M&G Shop ร้านนี้ก็จะขายของกระจุกกระจิก แล้วก็มีกล่องจุ่มนะ Finding Unicorn ก็มี
อันนี้น้องโซตอน
โคตรน่ารัก และก็มีเจ้าใหญ่ขี้มูกโป่งด้วยนะ น้องคนนี้ก็น่ารักสุด และร้านนี้ก็ยังมีฉากที่ไว้วางน้องๆที่เป็นกระดาษแข็งด้วยนะ ใครสายคิคุเนี่ยมาเลย เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปเซี่ยงไฮ้คลิปแรก ใครที่กำลังไปเซี่ยงไฮ้เนี่ย แนะนำให้กด save ไว้เลย แล้วก็ฝากติดตามเรากันด้วย EP ต่อไปเราจะพาไปไหนรอติดตามชมกันเลย วันนี้ไปก่อนและ bye bye